สวัสดีครับ ลูกค้าเจริญศรีทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาชม Alphard สี่สิบ นะครับผม ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีออปชันพิเศษที่สำหรับเหมาะแก่นักธุรกิจเลย ย้ำว่าสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เนื่องจากเรามีการทำ partition เพิ่มในส่วนของห้องโดยสารตอนกลางนะครับ และอย่างอย่างที่บอกครับ ไม่ได้ทำได้เฉพาะ Alphard Vellfire สี่สิบ ก็ทำได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไร ลูกค้าสามารถแจ้งทางเรามาได้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านใน จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นสำหรับลูกค้าที่กำลังมองทางเลือกนี้อยู่ เดี๋ยวเชิญไปดูด้านในได้เลยครับ มาในส่วนของภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้ามาดูว่าติด partition แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องอย่างที่เห็นเลยครับผม partition ภายในเนี่ยไม่ได้ทำให้ห้องโดยสารแคบลงนะครับ สามารถเหยียดขาได้เหมือนเดิมนะครับ เบาะก็สามารถปรับทุกอย่างได้เหมือนเดิม เพราะเขาเว้นช่องสำหรับให้ขายืดไปตามตำแหน่งเดิมของเขาเลยเพียงแต่ตรงนี้ลูกค้าจะรู้สึกว่าเอ้ยมันกินพื้นที่ขึ้นมาหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะทำ partition คอนโซลจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ไม่แตกต่างกัน จะมีช่องวางของในช่องนี้เยอะมาก แล้วก็มีใส่ของตรงนี้อีกสำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆใส่ได้เข้าไปในนี้ได้เลยครับผมอ่าแล้วก็อย่างที่เห็นครับจะมีจอตรงนี้ฮะให้เราเรามีให้หมดสองจอก็มีจอตรงนี้แล้วก็จอเพดานครับผมสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยครับผมว่าเราจะทำงานยังไงฟังก์ชันไหนแอปพลิเคชันอะไรเนี่ยฮะดูได้หมดลูกค้าอยากดูสตรีมมิ่งอะไรต่างๆมีหมด Netflix YouTube มีครบทุกอย่างหรือลูกค้าจะโหลดแอปอะไรขึ้นมาเพิ่มในอนาคตก็ได้นะครับเหมาะกับนักธุรกิจที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากและที่สำคัญเลย partition ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีรีโมทมาให้ครับคือตัวนี้เลยอ่าลูกค้าสามารถทำให้กระจกบานหน้านี้เป็นกระจกขุ่นได้สำหรับนักธุรกิจที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแบบมากๆเลยที่แบบไม่ต้องการให้คนขับเห็นเราจากด้านหน้านะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยครับฉากตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นให้ครับแล้วก็ในเรื่องของการเก็บเสียงก็ถือว่าใช้ได้เลยครับผมดีเลยครับวัสดุอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะครับหุ้มหนังหมดและที่สำคัญก็คือสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยทำไว้ตรงนี้เลยนะครับคือนี่ฮะสวิตช์นี้เลยครับผมอ่าผมลองกดเลื่อนขึ้นให้ไม่ใช่แค่ว่าปรับเป็นขุ่นหรือใสได้นะครับสามารถคุยกับคนขับได้ครับเปิดลงมาปุ๊บอ่าก็สามารถสั่งการเขาได้เลยหรือต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการความเป็นความ private ของตัวเองเลยก็คือเรากดให้เป็นปุ่มขุ่นได้เลยทางข้างหน้าจะไม่เห็นเราครับตรงนี้เป็นของเดิมของ Alphard เขาเลยนะครับที่ใส่ถังขยะที่เก็บของแต่เราเพิ่มเติมคือสองสวิตช์นี้ขึ้นมาครับผมที่เกี่ยวกับ partition ตรงนี้ อย่างที่บอกครับลูกค้าใช้จอตรงนี้หรือจอตรงเพดานนี้ก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่ ควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนี่ครับ ก็จะไปพร้อมกัน เพราะตรงนี้อาจจะเอื้อมยากตรงนี้จะเอื้อมง่ายกว่าครับผมในการกดปุ่มต่างๆ ตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ นอกนั้นทุกอย่างเป็นของเดิมหมดไม่ได้มีอะไรดัดแปลงที่ทำให้รถเสียหาย ดังนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่สนใจทำ partition สำหรับ Alphard สี่สิบ หรือ Vellfire สี่สิบ โฉมใหม่เนี่ยเรายินดีให้บริการเราสามารถทำได้ทุกแบบลูกค้าลองเข้ามาคุยกันว่าอยากได้แบบไหน หรือมีออปชันอะไรในฉากกั้นที่มีมากกว่านี้ก็มีเหมือนกันสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ เราอยากให้เห็นว่า ห้องโดยสารไม่ได้สูญเสีย สัดส่วนอะไรไปเลย หลักๆเลยอยากจะให้ลูกค้าเห็นเพื่อจะได้ตัดสินใจง่ายคิดว่าเอ้ยฉันอยากทำฉากกั้นกับรถ Alphard เนี่ยเป็นยังไงจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมเลยอยากให้ลูกค้าดูว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์แน่นอนที่นักธุรกิจต้องการความเป็นส่วนตัว แนะนำฉากกั้นครับติดต่อที่เจริญศรีเราได้ครับผม